สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้พบเจอกันในวันที่ 13 สิงหาคมนะครับ ผมจะ นำคุณลูกค้าเข้ามารับชม Toyota soluna vios นะครับตัวนี้เป็นรถยนต์ ปลายปีของปี 05 นะครับผมซึ่งก็ เป็นโฉมเดียวกับปี 06 แล้วนะครับผมไฟหน้าสังเกตง่ายๆนะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหยักแล้วนะครับนะตัวนี้เป็น 1.5 VVTi นะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ 1,500 cc เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับผมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมบรรยากาศรอบคันกันเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะรถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับไม่เคยชนหนักมาก่อนนะครับแล้วก็ เครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนนะครับ ช่วงล่างดีมากๆเลยนะครับผมช่วงล่างนี่ผมมีการ service ให้ครบเลยนะครับคันนี้ตอนนี้นะครับคือสมบูรณ์มากๆเลยนะครับลูกค้า ซื้อไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องนำไปซ่อมนะครับผมนะฮะ รถสวยๆนะครับสีสันสวยงามประมาณ 80% นะครับ ริ้วรอยก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะครับตามอายุการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับโดยรวมก็ไม่น่าเกลียดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมขับขี่บนท้องถนนไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยนะครับผมนะฮะเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ เป็นรุ่นที่คนนิยมใช้เยอะนะครับสำหรับสาย Vios นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับผมคันนี้นะครับครบจบแน่นอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับเอกสารมีให้ครบพร้อมนำไปโอนเปลี่ยนแปลงเป็นเจ้าของได้เลยนะครับลูกค้านะฮะ นี่ครับสีสันนะฮะบนหลังคานะครับผมสวยงามเงาวับเลยนะครับสีไม่มีแตกไม่มีผุนะครับผมสวยงาม 80% เลยนะครับลูกค้านะครับ รถได้ความเดิมนะครับบอดี้ตัวถังเดิมๆนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักมาก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะ นี่เลยครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับโดยรวมผมให้ 80% นะครับแล้วก็ช่วงล่างผมให้ดีมากเลยนะครับช่วงล่างไม่มีเสียงดังรบกวนใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับสามารถวิ่งใช้งานทางไกลข้ามจังหวัดได้แบบสบายหายห่วงเลยนะครับ เรามาดูข้างในกันบ้างครับ ข้างในจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับทั้ง4บานเลยนะครับผมนะฮะ กระจกของ Toyota แท้ทุกบานเลยนะครับลูกค้านะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าครับเงาวับเงาฉ่ำๆนะครับ เก๊ะใส่ของนะครับก็จะมีเก๊ะบนด้วยนะครับแล้วก็เก๊ะด้านล่างให้ด้วยนะครับผม นะฮะสามารถใส่ของได้เยอะนะครับ เกียร์ออโต้เข้าครบปกตินะครับผมนะฮะนี่เลยครับจอสามารถใช้งานได้นะครับดูหนังฟังเพลงได้นะครับผมนะครับ เล่น USB ก็ได้นะครับรับสัญญาณ AUX ก็ได้นะครับผมนะครับโอเคครับ มาดูประตูหลังกันบ้างครับ ประตูหลังฝั่งซ้ายครับผม นะครับ สวยๆนะครับสะอาดสะอ้านนะครับเป็นรถยนต์ที่น่าใช้เลยนะครับลูกค้า อัตราการบริโภคน้ำมันนี่อยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับและได้เป็นแบรนด์หลักด้วยนะครับ นี่เลยครับผม เราไปรับชมชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันบ้างครับ สวยงามมากครับคุณลูกค้าสีดำด้วยนะครับสีดำไม่ค่อยมีมานะครับแล้วก็ มีซิตี้ด้วยนะผมลงซิตี้ไว้นะครับผมสีดำ นะฮะก็ยังไม่เจอเจ้าของนะครับราคาอยู่ที่ 85,000 นะครับซิตี้สีดำนะครับท่านใดที่เป็นสาย Honda นะครับก็เข้าไปรับชมคลิปได้นะครับผมพิมพ์คำว่าโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองครับแล้วก็ไล่ชมคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ โอเคครับ สวยๆครับ ครับประตูนะครับปิดเบาๆนะครับ ปิดเบาๆก็เข้าไปแล้วนะครับไม่ต้องมีการโยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ผมก็ล้างอัดฉีดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับล้างอัดฉีดให้นะครับล้างห้องเครื่องให้นะครับภายในก็มีการดูดฝุ่นทำความสะอาดนะครับแล้วก็ลงแว็กให้นะครับเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะ พวงมาลัย power เบาสบายนะครับ เรามาดูด้านท้ายแล้วก็ฝากระโปรงหน้านะครับ มาชมด้านท้ายกันบ้างครับ ฝากระโปรงหลังเดิมแท้แน่นอนนะครับวิธีสังเกตนะครับตราประทับโตโยต้ายังอยู่นะครับเดิมๆจากศูนย์จากโรงงานนะครับ นี่ครับผมยางอะไหล่ครับ ยางอะไหล่จัดให้ครบคันเลยนะครับคุณลูกค้านะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องด้วยนะครับคุณลูกค้ามีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ลำดับต่อไปเราไปรับชมชิ้นส่วนภายในของเครื่องกันต่อครับ ลูกค้าที่ได้คันนี้ไปนะครับคุ้มแน่นอนนะครับสุดคุ้มแน่นอนนะครับผมรับประกันเลยนะครับเครื่องดีมากช่วงล่างดีมากนะครับช่วงล่างไม่มีกอกแกกใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้านะครับ ลำดับต่อมาครับมาชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันต่อครับ ฝากระโปรงหน้านะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับคุณลูกค้านะครับนี่เลยครับผมแล้วก็ จะมีแผ่นกันความร้อนให้คุณลูกค้าด้วยนะครับผมเดิมๆจากศูนย์นะครับ สติกเกอร์เดิมของ Toyota ก็ยังอยู่นะครับผมเรเวลเดิมนะครับ ชิ้นส่วนภายในเครื่องครับผม กระปุกเบรกนะครับผมนะครับมกตรงเบ้าโช้คนะครับแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับ นะฮะนี่ครับ เป็นปี 05 แท้นะครับ นี่ครับผม เป็นรถยนต์ปี 05 แท้นะครับ คานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับคุณลูกค้าไม่เคยผ่านการชนหนักมาก่อนนะครับ นี่เลยครับผม ห้องเครื่องสวยๆนะครับผมเครื่อง VVTi นะครับ ลำดับต่อไปครับเราไปสตาร์ทเครื่องนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ไปกันเลยครับ ส่วนเรื่องราคานะครับคุณลูกค้าอดใจรอสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวเรื่องราคาผมจะแจ้งตอนท้ายคลิปนะครับซึ่งแน่นอนนะครับราคา สมน้ำสมเนื้อเหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงขายอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับคุณลูกค้า นี่เลยครับ คุณลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องได้ครับ เครื่องยนต์เดินเรียบมากครับไม่มีกระตุกครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องอีกรอบครับ ขออนุญาตปิดนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับนี่คือบรรยากาศรอบคันนะครับของเจ้า Toyota Soluna Vios นะครับรถยนต์ปีปลายปี 05 นะครับผมเป็นโฉมเดียวกันกับปี 06 นะครับรถบ้านแท้นะครับ ไม่เคยผ่านการชนหนักมาก่อนนะครับไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับสีสันสวยงาม 80% นะครับเดิมบางทั้งคันนะครับริ้วรอยมีบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะครับผมโดยรวมไม่น่าเกลียดนะครับถ้า จะจับว่าตำหนิเรื่องสีมีตรงไหนบ้างก็คือแบบว่าหาแทบไม่เจอเลยนะครับคุณลูกค้านะครับแล้วก็ระบบเครื่องระบบช่วงล่างดีมากๆพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับ คุณลูกค้าสนใจนะครับอยากจะมาดูตัวจริงอยากจะมาทดลองขับก่อนก็ได้นะครับสามารถได้มาได้ที่อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับผมนะฮะแต่ถ้าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่สะดวกเดินทางมารับผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับ และที่สำคัญผมสามารถเก็บเงินปลายทางให้คุณลูกค้าได้ด้วยนะครับราคาคันนี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับจัดไปเลยครับ กับราคาแค่ 79,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม 79,000 บาทโทร 085 575 4369 นะครับหรือว่าจะ add LINE 083 000 5440 สามารถติดต่อผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์ที่ให้ไว้นะครับผมอย่าลืมครับ 79,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าก็จะเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้แล้วนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็คันต่อไปวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ